ครับพี่น้องที่รักนะครับก็วันนี้ พ่อก็มาพบกันกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งด้วยการนำเอาบทจดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวโรม มาคุยกันนะครับ นักบุญเปาโลเขียนไว้ในจดหมายของท่านนะครับ ถึงชาวโรมบทที่2ข้อ1ถึง11เรื่องการประพฤติผิดของชาวยิวที่กระทำผิดท่านเตือน ชาวยิวนะครับให้ เลิกการประพฤติที่ไม่ถูกต้องนั้นนะครับมีเขียนอยู่ใน บทจดหมายของท่านบทที่2พ่อจะอ่านตัวบทนะครับเราจะได้ติดตามและเข้าใจว่ามันคืออะไรนะครับ ตัวบทก็ว่าไว้ดังนี้นะครับบอกว่า ดังนั้นไม่ว่าท่านจะเป็นใครก็ตาม ที่กล่าวคำพิพากษาผู้อื่นท่านไม่มีข้อแก้ตัวใดๆเช่นกัน ท่านเองนั่นแหละที่กล่าวโทษตนเองเมื่อตัดสินผู้อื่นเพราะท่านเองที่พิพากษาก็ประพฤติตนในทำนองเดียวกัน เราตระหนักดีว่าคนที่ประพฤติตนเช่นนี้จะถูกพิพากษาลงโทษจากพระเจ้าตามความเป็นจริงแต่เมื่อท่านตัดสินคนที่ประพฤติผิด ขณะที่ตนก็ทำเช่นกัน ท่านคิดหรือว่าท่านจะรอดพ้นจากการพิพากษาลงโทษของพระเจ้าได้ หรือว่าท่านไม่คำนึงถึงความดีความอดกลั้นและความเพียรอันล้นเหลือของพระเจ้าไม่ยอมรับรู้ว่าพระทัยดีของพระเจ้าทรงมีเพื่อนำท่านให้สำนึกผิดและกลับใจความดื้อดึงไม่ยอมกลับใจของท่านมีแต่จะสะสมโทษสำหรับตนในวันพิพากษาลงโทษเมื่อพระเจ้าทรงประกาศคำตัดสินเที่ยงธรรมของพระองค์พระองค์จะทรงตอบสนองทุกคนตามสมควรแก่การกระทำของเขา ผู้ที่แสวงหาสิริรุ่งโรจน์เกียรติยศและความเป็นอมตะโดยยืนหยัดกระทำความดีจะได้รับชีวิตนิรันดรส่วนผู้ที่เห็นแก่ตัวไม่ปฏิบัติตามความจริงแต่กลับปฏิบัติตามความอาธรรมจะต้องถูกลงโทษอย่างหนัก ความทุกโศกจะมาถึงมนุษย์ทุกคนที่กระทำความชั่วถึงชาวยิวเป็นอันดับแรกแล้วถึงคนต่างชาติด้วยความรุ่งโรจน์เกียรติยศและสันติ จะมาถึงทุกคนที่กระทำความดีถึงชาวยิวเป็นอันดับแรกและก็ถึงคนต่างชาติด้วย พระเจ้าไม่ทรงลำเอียงแต่ประการใด ครับพี่น้องนี่เป็น ตัวบทที่ เขียนไว้นะครับที่เปาโลเขียนถึงชาวโรมนะครับและแนวจุดประสงค์ก็คือเตือนชาวโรมนั่นแหละนะครับ บทจดหมายของท่านคำเตือนของชาวโรมนั้น มันไม่ใช่เป็นเพียงคำเตือนชาวโรมอย่างเดียวพ่อคิดว่ามันก็เป็นคำเตือนชาวเราด้วยนอกจากชาวโรมแล้วก็เตือนชาวเราด้วยนะครับในปัจจุบันนี้ก็มีข้อคิดที่ดีๆนะครับในตัวบทนั้นเนี่ยพอสรุปได้นะครับท่านเปาโลท่านเตือนชาวโรมก็บอกว่า อย่าไปตัดสินผู้อื่นใช่ไหมขณะที่ตัดสินคนอื่นนั้นน่ะเท่ากับท่านกำลังตัดสินตัวท่านเองเพราะท่านเองก็กระทำผิด อย่างที่ไปตัดสินคนอื่นเขานะทำทำนองเดียวกันนะถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยท่าน จะถูกลงโทษจากพระเจ้านะตำหนิติเตียนชาวยิวตรงนั้นนะ อีกประการหนึ่งก็คือก็บอกชาวยิวไปเลยว่าพระเป็นเจ้าเนี่ยทรงอดกลั้นพระองค์ยังไม่ลงโทษทั้งหลายพระองค์ทรงยับยั้งไว้ทรงรอเวลาให้ท่านทั้งหลายเนี่ยจะได้กลับใจ แล้วก็จะ ได้ รับการอภัยนะถ้าเกิดถ้าไม่กลับใจก็เท่ากับว่าท่านจะสะสม โทษไว้เนี่ยยิ่งทียิ่งมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็เตือนชาวโรมอย่างนี้นะครับให้ชาวยิวเตือนชาวยิวอย่างนี้นะนักบุญเปาโลก็เตือนชาวยิวให้กลับใจนะครับ และอีกก็บอกว่าผู้ใดก็ตามที่มุ่งแสวงหาพระสิริรุ่งโรจน์เกียรติแล้วก็แสวงหาพระเจ้านั่นเองนะครับจะมีชีวิตนิรันดร แสวงหาพระเจ้า และก็สิริรุ่งโรจน์ของพระองค์จะมีชีวิตนิรันดรคือผู้ที่ปฏิบัติตาม ธรรมบัญญัติแล้วก็ทำความดีแล้วก็ประพฤติตนยุติธรรมอะไรต่างๆเนี่ยจะได้รับชีวิตจะมีชีวิตนิรันดรใช่ไหมส่วนผู้ที่กระทำตรงกันข้ามไม่ ปฏิบัติความดีปฏิบัติความอยุติธรรมปฏิบัติสิ่งที่ไม่ถูกต้องต่างๆแน่นอนจะได้รับสิ่งที่ตรงกันข้ามคือรับโทษไง ไม่ใช่รับชีวิตนิรันดรและจะรับโทษนิรันดรเหมือนกันนะครับและสุดท้าย เปาโลก็ เตือน ชาวยิวอีกบอกว่า ความทุกโศกนั้นเนี่ยนะไหม ความทุกข์ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยนะครับ ความทุกข์โศกความทุกข์ความยากลำบากเนี่ยจะมาสู่ทุกคนที่ กระทำความผิดที่ไม่ซื่อที่ ทำขัดกับบทบัญญัติต่างๆนะครับตรงกันข้าม พระสิริรุ่งโรจน์เกียรติยศสันติจะมาสู่ ทุกคนที่กระทำความดีนี่คือเปาโลก็เตือนสอนชาว โรมอย่างนี้นะครับก็แน่นอนท่านคงจะได้ยินนะพวกเขาทำผิดก็เลยเขียนจดหมายมาเตือนซะนะครับ พี่น้องข้อคิดที่เปาโลเตือนชาวโรมนั้นที่บอกแล้วว่ามันต้องเตือนชาวเราด้วยและเราต้องนำมาคิดไตร่ตรองในชีวิตด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้พ่อจึงเชิญพี่น้องนะครับไตร่ตรองดูชีวิตของเราว่าทุกๆวันที่เรามีชีวิตกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ย เรามักจะตัดสินคนอื่นไหม นะลองพิจารณาดู แม้บางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องไอ้นี่มันไม่ดีอย่างนั้นไอ้นี่มันไม่ดีอย่างนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัดสินคนอื่นด้วยการนินทาว่าร้ายคนอื่นใช่ไหมด้วยการพูดไม่ดีต่อคนอื่นเขาบางทีเราก็ไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยรู้มันนิดๆหน่อยๆก็ ไปเที่ยว นินทาเขาไปว่าเขาไปตัดสินเขาแหละอันนี้เป็นสิ่งที่ ตรงกันเลยเปาโลเตือนชาวโรมแล้วก็เตือนชาวเรานะครับว่าอย่าตัดสินผู้อื่นนะครับโดยเบาความมากแล้วก็ความจริงแล้วมันโดยเบาความหนักความอะไรก็แล้วแต่ ถ้าไม่เป็นหน้าที่ของเราเนี่ยเราคงตัดสินไม่ได้เราหวังดีได้อะไรได้นะครับถ้าเขาทำผิดทำอะไรก็ติเตือนกันได้แต่ว่าอย่าไปตัดสินอย่าไปซ้ำเติมนะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องคิดคำนึงนะในแต่ละวันเนี่ยชีวิตประจำวันของเรานี่แหละไม่ต้องไปดูที่อื่นนะครับดูชีวิตประจำวันที่เรามีนี่แหละนะครับในเวลาเดียวกัน พระเป็นเจ้า ก็กำลังรอให้เรากลับใจนะรอให้เราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองใช่ไหม พระองค์ทรงประทานความรักพระองค์ไม่ได้ประทานให้เพียงความยุติธรรมมัน เหนือความยุติธรรมและความรักพระองค์ทรงรักเราและก็ไม่ใช่มีเพียงแค่ความยุติธรรมแต่พระองค์ทรงรักเราก็ให้เพราะนั้นพระองค์จะรอเราอยู่ให้เรากลับใจ พ่อเคยคิดนะว่าถ้าตัวเราเองเนี่ยถ้าเราได้รับการตัดสินตามความยุติธรรมนะ สงสัยว่าเราคงจะถูกลงโทษหนักไปแล้วสถานหนักหรือว่าถูกประหารชีวิตไปแล้วก็เป็นได้พ่อเคยคิดอย่างนี้นะเพราะบางทีหลายครั้ง พระองค์ก็ให้โอกาสเราติเตือนเราหลายสิ่งหลายหลายหนที่จะให้เราเป็นคนดีให้เราแก้ไขปรับปรุงชีวิตมีคนบอกมีคนเตือนหรือบางทีก็ได้รับความ ทุกข์ยากด้วยได้รับ โทษบางสิ่งบางอย่างด้วยนะแต่ว่าเราก็ยังไม่กลับใจแต่ว่าเดี๋ยวเราก็ทำอีกแล้วทำผิดอีกแล้วอะไรต่างๆเราเนี่ยเพราะฉะนั้นพ่อก็คิดเสมอว่าและเราเนี่ยได้กลับใจจริงๆไหมเราได้พยายามทำตัวของเราเนี่ยให้เป็นผู้ที่มีจิตใจที่มีความ เชื่อเลื่อมใสและก็มีความรักตอบแทนพระเป็นเจ้ามากน้อยแค่ไหนไหมนี่ก็เป็นสิ่งน่าคิดนะครับ ดังนั้นพี่น้อง ในวันนี้นะครับที่เรามาพบกันเนี่ยก็เสนอแนะนะครับว่าเราก็เสนอตัวเองด้วยว่าเราต้องร่วมกันหมั่นที่จะทำความดีแต่ความดีก็คือด้วยการคิดดีพูดดีแล้วก็ทำดีนะพ่อพูดสามคำนี้เสมอว่า คิดดีพูดดีแล้วก็ทำดีนะครับการคิดดีพูดดีทำดีเนี่ยนะครับมันจะเสริมสร้างสันติสุขขึ้นใน ประการแรกเลยในจิตใจของเราแล้วก็ในบ้านที่อยู่อาศัยในครอบครัวในสถานที่ทำงานและอื่นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ก็ขอเราทุกคนนะครับจะได้คิดถึง จดหมายสิ่งที่เปาโลเตือนชาวโรมเพราะว่า จริงๆแล้วไม่ใช่เพียงแค่เตือนชาวโรมแต่ว่าเตือนชาวเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นขอให้เราทุกคนนะครับจะได้นำ ข้อคิดต่างๆที่เราได้จากพระ บทจดหมายของท่านนักบุญเปาโลถึงชาวโรมในวันนี้นะในเรื่องของการไม่พิพากษาไม่ตัดสินคนอื่นโดยความไม่ติฉินนินทาว่าร้ายคนอื่นเขาจะมองคนอื่นในแง่ดีบ้างนะแล้วก็ พิจารณาด้วยเป็นธรรมว่าเราก็มีความผิดมีโทษต่างๆพระองค์ทรงรอเราให้กลับใจให้เราได้กลับใจมากน้อยแค่ไหนหรือยังนะครับเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องคิดและนำไปไตร่ตรองในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้นะครับขอทุกท่านจะได้มีจิตใจที่สงบมีสันติและก็พร้อมที่จะเจริญชีวิตเป็นแบบอย่างที่ดีแก่กันและกันต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้